สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่าน พบกับรายการชีวิตนี้ยังมีหวังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้หรือเรื่องราวอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพจิตครับ รายการของเราเป็นรายการสดนะครับ หากคุณผู้ชมมีข้อสงสัยประการใด อยากจะสอบถามพูดคุยกับวิทยากร โทรศัพท์เข้ามาได้นะครับ ตามหมายเลขโทรศัพท์ ซึ่งจะปรากฏบนจอโทรทัศน์เป็นระยะระยะครับ มีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้เขียนจดหมาย แล้วก็โทรศัพท์เข้ามารวมทั้งเข้ามาทางเว็บไซต์นะครับ สอบถามเรื่องของอาการนอนไม่หลับนะครับ มากทีเดียวครับ บางคนก็บอกนอนไม่หลับเป็นอาทิตย์อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ทำงานไม่ได้ บางคนก็เครียดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการนอนไม่หลับเนี่ยจึงเป็นลักษณะหนึ่งของปัญหาด้านสุขภาพจิตครับ แล้วก็มีมากด้วยครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันครับว่าการนอนไม่หลับนั้นเนี่ยเป็นอย่างไร แล้วก็ส่งผลให้เกิดการแปรปรวนด้านร่างกายจิตใจยังไง รวมทั้งเราจะทำอย่างไรให้เรานอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ วันนี้วิทยากรที่กรุณาให้เกียรติกับทางรายการครับ เป็นจิตแพทย์ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลสวนปรุงนะครับ แพทย์หญิงกิตติวรรณเทียมแก้วครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณหมอครับ นอนไม่หลับเนี่ยนะครับเป็นเรื่องเก่าแก่นะครับ
ค่ะ
<laughs> การนอนไม่หลับในทางคำนิยามในทางวงการจิตเวชนะต้องเป็นยังไงครับ
คือจริงๆแล้วเรื่องการนอนของมนุษย์เนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
มันแต่ละคนอาจจะต้องการการนอนไม่เท่ากันแต่จริงๆถ้าเราพูดถึงโดยวัยแล้วเราจะเห็นว่าอย่างเด็กแรกเกิดเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
อย่างเด็กแรกๆเนี่ยเขาก็ต้องสมมุติวันหนึ่ง24 ชั่วโมงนะคะเขาต้องการนอนที่22
ฮะ
ชั่วโมง ทีนี้พอเด็กโตขึ้นมาหน่อยเดินได้ไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะความต้องการการนอนเนี่ยก็จะลดลงนะคะเหลือ 12 ชั่วโมงจากนั้นเวลาเราโตขึ้นเราจะเห็นว่าจำนวนชั่วโมงเนี่ยมันจะลดลงตามอายุ
ครับ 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 ครับ
นะคะอย่างสมมุติวัยที่อายุมากขึ้น
ครับ
นะคะตั้งแต่ 40-50 ปีอะไรเงี้ยความต้องการการนอนก็จะเหลือแค่เช่น5 ชั่วโมงอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นแต่ละวัยแต่ละช่วงเนี่ยและแต่ละคนก็อาจจะไม่เท่ากัน
ครับ
บางคนอาจจะคนไข้บางคนจะบอกว่าเขาต้องการนอนทีวันหนึ่งเนี่ยต้อง8 ชั่วโมงนะเขาถึงจะพอแต่บางคนเนี่ยเราจะเห็นว่าบางคนนอนแค่
ครับ
4-5 ชั่วโมงนะคะกลางวันก็สดชื่นแล้วทำอะไรได้
ครับ ครับ
ค่ะ
ทั้งนั้นเนี่ยอะไรเป็นสาเหตุทำให้แต่ละคนเนี่ย ต้องการการนอนไม่เท่ากันครับ
จริงๆแล้วโดยธรรมชาติแต่ละคนก็เป็นลักษณะเฉพาะตัวของบุคคลนะคะ
ครับ
ว่าจะต้องการนอนน้อยแค่ไหนเราจะเห็นว่าอย่างปัจจุบันเนี่ยเราจะมีกลุ่มเด็กกลุ่มหนึ่งที่เขาเรียกว่าเด็ก
ครับ
hyper หรือเด็กที่เป็นสมาธิสั้น
ครับ
เด็กเหล่านี้เนี่ยอาจจะนอนน้อยคือจะมีพละกำลังเยอะนะคะ
ครับ ครับ
คนที่มีลักษณะกระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลาเนี่ย
ครับ
อาจจะทำให้ตื่นตัว
ครับ
ก็เลยต้องการนอนน้อยอย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้นมันจะเป็นลักษณะเฉพาะตัว
ครับ
นะคะ
ครับ แล้วในทาง จิตเวชนะครับเรื่องของการโปรแกรมไว้ที่สมองกับการนอนหลับมีความสัมพันธ์อะไรอย่างไรกันบ้างครับ
คือจริงๆแล้วการนอนของมนุษย์เนี่ยนะคะมันก็เหมือนกับปัจจุบันถ้าเราเทียบกับคอมพิวเตอร์นะคะมันก็จะมีโปรแกรมที่เซตไว้ถ้าเกิดทุกท่านเนี่ยนึกถึงตอนที่สมัยเราเด็กๆเราไปโรงเรียน พอตกค่ำกลางคืนสัก3 ทุ่มนะคะหรือบางคน2 ทุ่มเนี่ยก็จะเริ่มง่วงง่วงเราก็ไปนอนพอตื่นเช้าตื่นมาเรา6 โมงเราก็ตื่นละแล้วเราก็ต้องรีบไปโรงเรียนแต่ถ้าเกิดคนที่อยู่ในเมืองใหญ่ๆเช่นในกรุงเทพเนี่ยจะเห็นเลยว่าเขาต้องไปโรงเรียนแต่เช้าเช่นตี 5เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะตื่นเร็วกว่านี้นะคะที่จริงแล้วไอ้ สิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะมีอิทธิพลต่อในวงจรการนอนของมนุษย์นะคะเราจะเห็นว่าในสมัยโบราณเนี่ยสิ่งกระตุ้นน้อยนะคะเช่นในยุคที่แบบอาจจะไม่ค่อยมีไฟฟ้าหรือยังไม่มีรายการบันเทิงในทางทีวีอะไรมากนักเนี่ยคนจะนอนเร็วถ้าเราเห็นว่าถ้าเราไปในชนบทเนี่ยนะคะ2 ทุ่มอะไรเขาก็เข้านอนกันละแล้วก็จะตื่นเช้านะตี 4ตี 3ตี 4ตี 5เนี่ยตื่นละบางคนสมัยก่อนต้องมานึ่งข้าวหุงข้าวใช่ไหมคะหรือเราจะเห็นว่าในชนบทเนี่ยเขาจะตื่นมาหุงข้าวแล้วก็ตักบาตรแต่เช้ามืดแต่ถ้าในเมืองเนี่ยอย่างปัจจุบันเราจะเห็นว่าสิ่งกระตุ้นเยอะ ยิ่งโดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ยการมีเทคโนโลยีเรื่องของไอทีเรื่องของอินเทอร์เน็ตเราจะเห็นพบเด็กปัจจุบันเนี่ยจะนอนดึกกันซะส่วนใหญ่เพราะว่ามันมีเล่นโดยเฉพาะเล่นหน้าคอมพิวเตอร์นะคะไม่ว่าจะเป็นแชทกันเข้า Facebook อินสตาแกรมหรืออะไรแบบนี้แหละมันก็จะทำให้คนเราเดี๋ยวนี้เนี่ยนอนดึกขึ้นทำให้ไอ้โปรแกรมในสมองเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไป
ครับ
นะคะ
แล้วที่มักจะมีคนถามมาว่าการนอนหลับของแต่ละคนไม่เหมือนกันคือบางคนนอนหัวค่ำแล้วก็ตื่น เร็วบางคนหลับดึกแล้วตื่นเช้าเนี่ย มันสัมพันธ์หรือส่งผลอะไรต่อด้านจิตใจหรือสมองไหมครับ
คือจริงๆแล้วแต่ละคนเนี่ยจะมีลักษณะเฉพาะตัวของเขานะคะที่จะไม่เหมือนกัน บางคนถ้าสมมุติว่าเขาเคยนอนเร็วเนี่ยเช่น2 ทุ่ม3 ทุ่มนอนแล้วแล้วก็ตื่นตี 5ถ้าเขาทำอย่างนี้เป็นประจำเนี่ยแล้วเขาใช้ชีวิตได้ปกติอันนี้ก็ถือว่าเป็นปกติของเขาแต่ถ้าสมมุติว่าบางคนเราจะเห็นว่าอย่างวัยรุ่นเนี่ย จะมีปัญหามากวัยรุ่นที่จะนอนดึก พอนอนดึกแล้วเนี่ยคือสมมติมนุษย์เราต้องการการนอนวันละ6 ชั่วโมงนะคะนี่ถ้าสมมุติว่าปกติเรานอน4 ทุ่มนะคะเราก็จะไปตื่นประมาณเท่าไหร่คะ ประมาณ6 โมงเช้านะคะแต่ถ้าสมมุติว่าเรานอนดึกพอนอนดึกเนี่ยจำนวนต้องการการนอนจำนวนชั่วโมงจะคงที่ ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะตื่นสาย นะคะจากเช่นนอนเที่ยงคืนก็ต้องไปตื่นนู่นเลยเช่น7 โมง 8 โมงเพราะนั้นเราก็เลยพบปัญหาว่าเด็กวัยรุ่นสมัยนี้จะมีปัญหาโดยเฉพาะนักศึกษานักเรียนเนี่ย นอนดึกแล้วตื่นสายแล้วก็ไปโรงเรียนไม่ทันหรือบางทีไปเรียนก็นั่งหลับในห้องเรียน คือเราจะเห็นว่าจำนวนชั่วโมงความต้องการของมนุษย์เนี่ยมันจะคงที่สำหรับคนคนนั้นแต่ว่าถ้าเกิดการเลื่อนเวลานอนเนี่ยมันก็จะต้องทำให้เราเนี่ยถ้านอนดึกคือบางคนเนี่ยบอกว่าบางคนบ่นว่าไม่อยากตื่นเช้าตื่นตี 3ตี 4เราก็ต้องแนะนำว่าให้เขานอนดึกขึ้นพอนอนดึกขึ้นเพื่อจะให้ตื่นสาย อย่างนี้เป็นต้นนี่มันก็ขึ้นกับภาระหน้าที่ของ คนคนนั้นบางคนอาจจะต้องไปตื่นแต่เช้าไปขายของที่ตลาดหรือว่าต้องตื่นแต่เช้ามาทำอะไรเงี้ยเขาก็จะนอนเร็ว
ครับแต่ว่าอาการนอนไม่หลับถึงขั้นมีปัญหาด้านสุขภาพจิตหรือป่วยทางจิตเวชที่คุณหมอพบเนี่ยต้องมากแค่ไหนอย่างไรครับถึงจะเรียกว่า มากแล้วนะต้องรักษาอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆแล้วคำว่าภาวะนอนไม่หลับเนี่ยนะคะมันสามารถพบในคนทั่วๆไปได้คือในคนปกติที่ยังไม่ป่วยทางจิตนะคะเช่นเวลาเราเปลี่ยนสถานที่เวลาเราเปลี่ยนที่นอนเราเดินทางเนี่ยเราก็จะมีปัญหาเรื่องนอนไม่ค่อยหลับบางคนเนี่ยจะติดที่ติดที่นอนหมอนอะไรอย่างเงี้ยพอเปลี่ยนไปเงี้ยนะคะก็จะทำให้นอนไม่หลับหรือการเดินทางมนุษย์เนี่ยพอมีการเดินทางแล้วเวลาเปลี่ยนโดยเฉพาะถ้าเกิดเราเดินทางไปต่างประเทศเงี้ยนะคะอย่างประเทศอเมริกาที่สลับเวลากัน12ชั่วโมงเนี่ยจะมีปัญหาการนอนแน่นอนนะคะอันนั้นก็คือมันสามารถเกิดขึ้นในภาวะปกติได้หรือธรรมชาติของมนุษย์เวลาที่เรามีความเครียด มีความไม่สบายใจคิดมากเนี่ยก็จะมีปัญหานอนไม่หลับได้นะคะ แต่ถ้าเราจะบอกว่าป่วยหรือไม่เนี่ยนะคะจริงๆแล้วภาวะนอนไม่หลับเนี่ยยังพบใน อาการเจ็บป่วยของโรคทางจิตเวชบางชนิดเช่นคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องการนอนนะจะนอนไม่หลับหลับหลับตื่นตื่นหรือตื่นเช้ากว่าปกติหรือคนที่เป็นโรควิตกกังวลเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องนอนเหมือนกันคือนอนหลับยากนะคะหรือตื่นบ่อยนะคะหรือในคนไข้ที่เป็นโรคจิตชนิดต่างๆเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องการนอนเพราะฉะนั้นการภาวะการนอนไม่หลับเนี่ยพบได้ทั้งในคนที่ปกติกับคนป่วย นะคะ
ครับ อย่างบางรายที่บอกว่านอนไม่หลับ เป็นอาทิตย์อาทิตย์เนี่ยก็เคยมีแล้วมันเกิดจากอะไรครับถึงเป็นถึงเพียงนั้นนะครับ
ก็แสดงว่ามันก็ต้องหลายสาเหตุอย่างที่เรียนไปแล้วนะคะบางทีเราต้องซักถามว่ามีเรื่องไม่สบายใจเรื่องอะไรเพราะคนเราเนี่ยเวลามีเรื่องทุกข์ใจมันจะกระตุ้นให้สมองคิด พอมันคิดคิดคิดแล้วเนี่ยมันก็เลยนอนไม่หลับหรือบางคนเนี่ยอาจจะเกิดจากการใช้การไม่ว่าจะดื่มหรือเสพอะไรพวกสารกระตุ้นประสาทนะคะเช่นการดื่มกาแฟ แต่มันก็จะมีคนจำนวนหนึ่งเพราะเราพบว่าเดี๋ยวนี้วัยรุ่นนักศึกษาเนี่ยจะมีการดื่มกาแฟกันบางทีกลางคืนก็ไปนั่งร้านกาแฟดื่มกันเป็นประจำเนี่ยบางคนเขาก็บอกว่าเขาไม่มีปัญหาเรื่องการนอนนะคะเราก็จะมีคนเนี่ยที่ดื่มเป็นประจำแล้วจนชินละเหมือนกับอยู่ในสภาวะคล้ายๆติดกาแฟเงี้ยนะคะอันนี้อาจจะไม่มีผลกระทบแต่ถ้าคนที่มีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับเนี่ยเราก็จะไม่แนะนำให้ดื่มพวกเครื่องดื่มกระตุ้นประสาทในช่วงหลังเที่ยงไม่ว่าจะเป็นชากาแฟหรือบุหรี่เองก็ตามนะคะบุหรี่เนี่ยเวลาสูบไปมันจะมีสารที่จะไปกระตุ้นประสาททำให้ตื่นตัว
ครับอย่างบางโรงพยาบาลก็มีคลินิกให้บริการเรื่องของการนอนไม่หลับอย่างสวนปรุงเองก็ดูเหมือนเคยมีนะครับคือ ตรงนี้ส่วนใหญ่เคสที่มานี่จะมายังไงฮะคือนอนไม่หลับทุกข์ยากลำบากใจมากเลยใช่ไหมครับแล้วมาตรวจใช่ไหมครับ
ใช่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือมนุษย์เราเนี่ยอาจจะนอนไม่หลับเป็นบางคืนได้นะคะอย่างที่บอกว่าแล้วแต่มีความไม่สบายใจความเครียดหรือเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนที่นอนหรือบางบ้านเนี่ยไปอยู่ในที่ใกล้ หรือบ้านเนี่ยอยู่ก่อนแล้วแต่อยู่ดีๆก็มีเปิดคาราโอเกะข้างๆบ้านเสียงดังส่งเสียงอึกกระทึกคึกโครมเงี้ยมันก็จะรบกวนการนอน ในบางคืนเนี่ย จะเป็นไปได้แต่ว่าถ้าเกิดมีการนอนไม่หลับติดต่อกันหลายวันเนี่ย มันก็จะมีผลกระทบต่อทั้งจิตใจและร่างกายถ้าเราสังเกตเนี่ยเวลาคืนไหนที่เรานอนไม่พอเนี่ยกลางวันเราก็จะรู้สึกว่าเราไม่ค่อยมีแรงเราง่วงเหงาหาวนอนอยู่ตลอดเวลาสมองก็เหมือนบางคนก็จะบอกว่ามันมึนมันตื้อคิดอะไรไม่ออกหรือเด็กนักเรียนอย่างเงี้ยเรียนก็ไม่ค่อยรู้เรื่องไม่เข้าหัวนะคะคือสมองมันไม่เฟรชมันไม่ปลอดโปร่งนะคะในแง่ของจิตใจเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยร่าเริงบางคนเนี่ยพออดนอนติดกันอย่างเช่นเป็นอาทิตย์เนี่ยนะคะก็จะอารมณ์หงุดหงิดง่ายซึ่งเราเคยเจออย่างสมมุติว่าวัยรุ่นที่ใช้ยาม้านะเสพพวกยาม้าหรือยาบ้าที่เป็นสารกระตุ้นประสาทเนี่ยบางทีกระตุ้นติดกันหลายๆวันเนี่ยอารมณ์จะหงุดหงิดเลย คืออารมณ์จะหงุดหงิดงุนง่านหรือโมโหง่ายนะคะแล้วยังส่งผลต่อความอยากอาหารเราจะเห็นว่าคนที่อดนอนเป็นประจำเนี่ยหรือนอนไม่หลับเนี่ยเขาก็จะแบบปากคอกินอะไรไม่ค่อยอร่อย นะบางคนก็จะเบื่ออาหารหรือทำให้น้ำหนักลดได้นะคะหรือจริงๆในแง่ของร่างกายมันก็จะทำให้เช่นภูมิต้านทานของร่างกาย มันก็ลดลงไปเพราะว่าปกติเวลาที่เรานอนหลับพักผ่อนเนี่ยร่างกายจะมีการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะหรือว่าสมองได้พักพอมันไม่ได้หลับแล้วไม่ได้หลับเต็มที่เนี่ยก็จะทำให้การทำงานต่างๆของร่างกายมันก็จะดูถดถอยไป นะคะ
ครับคุณผู้ชมที่เคารพครับ หากคุณนอนไม่หลับนะครับหรือคุณมีปัญหาเรื่องการนอนไม่ว่ารูปแบบใดๆก็ตามครับโทรศัพท์เข้ามาสอบถามคุณหมอได้นะครับตามหมายเลขโทรศัพท์ซึ่งปรากฏบนจอโทรทัศน์เป็นระยะระยะนะครับ ซึ่งแต่ละคนจะมีรูปแบบการนอนที่ไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็บางคนก็อาจจะทุกข์ทรมานไม่เหมือนกันยังไงก็โทรศัพท์เข้ามาสอบถามได้นะครับทีนี้คุณหมอครับโดยปกติแล้วถ้าคนไข้นอนไม่หลับเยอะๆเนี่ยเรารักษากันยังไงครับ
ค่ะคือเริ่มต้นเลยเนี่ยนะคะเราก็ต้องหาสาเหตุนะคะว่าอะไรทำให้เกิด นอนไม่หลับเกิดขึ้นนะคะวิธีการอันดับแรกเราจะแนะนำ คนที่มีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับก็คือการปรับ วิถีชีวิตนะคะเขาเรียกว่าสุขบัญญัติในการนอน10ประการนะคะคล้ายๆสมัยก่อนเรามีสุขบัญญัติ10ประการใช่ไหมคะอย่างเช่นอันที่หนึ่งเลยนะคะที่สำคัญคือการตื่นให้เป็นเวลาคือจริงๆแล้วให้นอนแล้วก็ตื่นให้เป็นเวลาจริงๆเวลาตื่นจะสำคัญกับเวลาเข้านอนความหมายก็คือว่าอย่างที่เรียนให้ทราบว่า คนเราเนี่ยความต้องการนอนมันจะคงที่จำนวนชั่วโมงเนี่ยถ้าเกิดคืนไหนเราก็ ดึกนะคะทำงานดึกเรียนดึกหรือไปเที่ยวดึกมาเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาเราเคยตื่นเวลา 7 โมงเราต้องตื่นเวลานั้นคือปกติมนุษย์เราจะรู้ตัว เวลาที่เราเคยตื่นต้องให้ลุกเลยอย่านอนคือบางคนเนี่ยพอเที่ยวดึกแล้วฝืนนอนก็นอนต่อไปจนถึงเที่ยงมันจะไปรบกวนวงจรการนอนต่อไปคือคืนต่อไปเราจะมีปัญหาละเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องพยายามตื่นให้เป็นเวลา นะคะและเข้านอนให้เป็นเวลาด้วยยิ่งดีนะคะอันดับ2ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็อาจจะทำอะไรด้วยทำให้ร่างกายเนี่ยนอนหลับได้ดีขึ้นเช่นการออกกำลังกายการออกกำลังกายก็แนะนำว่าออกช่วงเช้าก็ได้หรือช่วงเย็นแต่ไม่แนะนำให้ไปออกกำลังกายดึกๆหรือใกล้เวลานอนเพราะสังเกตสมมติว่าบางคนเนี่ยไปเที่ยวนะคะไปเที่ยวผับไปเต้นรำอะไรเงี้ยตอนเราเต้นเต้นเต้นถึงแม้จะดึกเนี่ยมันจะกระตุ้นอยู่มันก็ต้องรออีกสักพักหนึ่งมันก็ถึงจะล้านะคะก็ควรจะออกกำลังกายให้เป็นประจำนะคะอันที่3ก็คือว่า บรรยากาศในการนอนจะต้องเหมาะสมนะคะคนเราจะหลับได้ดีเนี่ยเช่นต้องไม่มีเสียงดังอึกกระทึกคึกโครมบางคนเนี่ยส่วนใหญ่เราบอกว่าเราจะต้องปิดไฟเพื่อไม่ให้เพราะแสงนี่มันกระตุ้นนะคะแต่จะเห็นว่ามีคนบางคนที่ชินกับการนอนเปิดไฟ อันนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตเรานะอย่าเปลี่ยนเพราะบางคนเปลี่ยนแล้วก็ทำให้ไม่
นอนไม่หลับ
ค่ะหรือบางคนเนี่ยมาบอกว่าปกติเขาจะเปิดเพลงเบาๆฟังบางคนเนี่ยต้องให้เงียบ ก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ท่องบรรยากาศในการนอนจะต้องเหมาะสมกับการนอนนะคะอันต่อไปก็คือว่าไอ้ความร้อนความเย็นเราเห็นว่าถ้าอากาศร้อนจัดคนเราก็จะนอนไม่หลับ นะคะหรือถ้าหนาวจัดมากไปก็ไม่หลับเพราะฉะนั้นไอ้ อากาศนี่ก็มีผลเหมือนกันนะคะต้องให้มันพอดีนะคะแล้วข้อต่อไปก็คือว่าเราก็แนะนำว่าคนที่มีปัญหาในการนอนไม่หลับเนี่ยก็ไม่ควรใช้เครื่องที่กระตุ้นประสาทนะคะหลังเที่ยงเช่นชากาแฟ หรือสารกระตุ้นประสาทต่างๆหรือแม้แต่น้ำพวกน้ำอัดลมที่มีสีน้ำตาลนะคะ ยี่ห้อต่างๆเนี่ยพวกนี้ผสมคาเฟอีนซึ่งมีฤทธิ์กระตุ้นอยู่แล้วหรือพวกไอ้เครื่องดื่มกระตุ้นชูกำลังทั้งหลายเนี่ยช่วงหลังบ่ายไปแล้วก็ไม่ควรจะดื่มเพราะมันจะกระตุ้นทำให้นอนไม่หลับนะคะแล้วข้อต่อไปก็คือว่า บางคนเนี่ยอาจจะต้องทำอะไรที่ช่วยในการนอนนะคะเช่นการอ่านหนังสือธรรมะก่อนนอนเราจะเห็นว่านักเรียนนักศึกษาเนี่ยช่วงเวลาเรียนเนี่ยพอเห็นหนังสือเมื่อไหร่ก็ง่วงตลอดเลยใช่ไหมบางทีหมอก็จะแนะนำว่างั้นให้กลับไปอ่านหนังสือเรียนเดี๋ยวก็จะง่วงเองนะคะแต่ว่าบางคนก็จะใช้เช่นอ่านหนังสือธรรมะหรือบางคนอาจจะฟังเพลงเบาๆอะไรเงี้ยหรือฟังธรรมะก็แล้วแต่ นะคะหรือบางคนอาจจะใช้วิธีการรับประทานอะไรอาหารเบาๆก่อนนอนเพราะเราสังเกตว่าเวลาเรากินอาหารแล้วเนี่ยสักพักเราจะง่วง นะคะแต่ว่าอย่ากินอาหารหนัก นะเช่นขนมปังสักแผ่นหรือโอวัลตินสักแก้วเพราะว่าถ้าเกิดกินอาหารหนักอย่างนักศึกษาเนี่ยกินมาม่าดึกๆแล้วเนี่ยลำไส้มันทำกระเพาะจะทำงานพอกระเพาะทำงานปุ๊บระหว่างช่วงนั้นเนี่ยมันจะไม่ง่วงละจะตื่นตัวต้องรอให้มันย่อยเสร็จชั่วโมง2 ชั่วโมงมันถึงจะง่วงใหม่ นะคะอันนี้ก็เป็นขั้นตอนโดยทั่วไปเอาอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาบอกว่าคนที่มีปัญหาในการนอนเนี่ยห้องนอนต้องใช้สำหรับนอนเท่านั้น นะคะเพราะว่าบางคนเราเห็นว่าเด็กที่อยู่หอพักเนี่ย ดูทีวีกับบนเตียงกินข้าวบนเตียงทุกกิจกรรมบนเตียงเนี่ยจะถ้าคนที่มีปัญหาการนอนเราก็ไม่แนะนำ
ครับนั่นก็เป็นสุขบัญญัติสำหรับการหลับนอนที่มีประสิทธิภาพนะครับ คุณผู้ชมครับ ช่วงท้ายของรายการเรามี VTR ดีๆให้ชมนะครับ ว่า วิธีสร้างกำลังใจหรือพลังใจมีหลายรูปแบบนะครับวันนี้ลองไปชมดูสิครับว่าน้องก้อยพาเราไปชมใครเขาสร้างพลังใจกันด้วยวิธีการอย่างไรเชิญชมครับ
สวัสดีค่ะพบกับสารคดีพลังใจค่ะคุณผู้ชมคะชีวิตที่มีพลังใจนั่นก็คือชีวิตที่มีคุณภาพมีความหวังค่ะมีความหมายและมีประโยชน์อย่างสันติสุขทั้งต่อตนเองและก็ผู้อื่นค่ะการรู้สึกถึงความมีคุณค่าของตนเองนั้นนะคะก็จะส่งผลให้มีพลังสุขภาพจิตที่เข้มแข็งและเบิกบานค่ะ วันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะไปพบกับโครงการสวยหล่อเลือกได้ค่ะโดยคณะกรรมการส่งเสริมสุขภาพโรงพยาบาลสวนปรุงจัดขึ้นมานะคะเพื่อให้บุคลากรรู้และเข้าใจถึงการพัฒนาสมรรถภาพของตนเองค่ะสำหรับผู้ที่มีน้ำหนักเกินนะคะโดยจะให้บุคคลเหล่านี้ค่ะตระหนักในสุขภาพของตนเองให้มากขึ้นนะคะโดยโครงการนี้ค่ะจะสามารถสร้างแรงจูงใจให้กับผู้เข้าร่วมโครงการได้อย่างไรนะคะเราไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
ครับโครงการ Fit and Firm ปีนี้เรามีวัตถุประสงค์เพื่อให้